เมื่อเราขี้เกียจทำความสะอาดบ้านก็จ้างแม่บ้านมันซะเลย พอดีไปเห็นบริการการจ้างแม่บ้านรายชั่วโมงของ BeNeat มาดูน่าสนใจมากแล้ววันนี้อยากทำความสะอาดห้องครัวอยู่พอดีครับก็เลยลองเรียกบริการคุณแม่บ้านมาสัก
ดู
4 ชั่วโมง ซึ่งเราไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะครับคุณแม่บ้าน BeNeat เข้ามาพร้อมกับอุปกรณ์และน้ำยาทำความสะอาดครบชุดพอคุณแม่บ้านเริ่มทำความสะอาดปุ๊บช่างแอร์มาถึงปั๊บเอ้ยลืมบอกเราสามารถเรียกมาในรอบเดียวกันกับคุณแม่บ้านได้เลยนะครับอุปกรณ์พี่เขาก็พร้อมจัดเต็มไม่แพ้กัน โดยวันนี้เราให้พี่เขามาล้างแอร์หนึ่งตัวด้วยกันใช้เวลาแป๊บเดียวเร็วมากที่เร็วนี่ไม่ใช่ว่าพี่เขารีบนะแต่ว่าเขามีความเป็นมืออาชีพมาถึงแกะแกะถอดถอดฉีดปื๊ดโอ้โหสะอาดเอี่ยมอ่องเป็นยองใหญ่ตัดภาพมาที่คุณแม่บ้านโอ้ทำความสะอาดโซนทำอาหารเสร็จพอดีดูครับสะอาดใสเงาวับไร้คราบฝุ่นคราบมัน แล้วคุณแม่บ้านเขาไม่ได้ทำความสะอาดได้แค่ห้องครัวนะครับสามารถแจ้งคุณแม่บ้านได้เลยว่าอยากจะให้ทำอะไร แล้วเรื่องความปลอดภัยก็มั่นใจได้เลยคุณแม่บ้าน BeNeat เขาผ่านการอบรมและผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมมาแล้ว อย่างคุณแม่บ้านที่เราเรียกมาในวันนี้ก็คือพี่ต้อมบริการดีน่ารักเป็นกันเองมากเลยครับพอดีพอดีเวลาเหลือครับก็เลยให้พี่เขาเช็ดกระจกแล้วก็ทำความสะอาดยิมให้ด้วย เป็นการใช้บริการครั้งแรกที่ประทับใจมาก ถ้าหากใครสนใจเรียกใช้บริการแม่บ้าน BeNeat ตอนนี้เขามีบริการทั้งกรุงเทพปริมณฑลเชียงใหม่แล้วก็ชลบุรีเลยนะครับ